แม่สาวไทยอยู่บ้านทุ่ง น้ำหอม น้ำปรุงน้ำแป้ง หน้าไม่ได้เสริม เติมแต่ง ให้คนเขาแกล้งหัวเราะ สงวนงาม ตามสมัย สงวนใจ เพราะจน หญิงเฝ้าสงเงียม เจียมตน ต้องอดทน ไม่ท้อ ไม่มีใครมา ควบคุมแค่นี้ก็ภูมิใจพอง
ตอนเด็กๆเธอจำได้ แม่ชอบ ให้ใส่ต่างหู เธอเจาะ ไว้ข้างละลูก
แหม
แต่ไม่มีต่างหูละจะใส่ ฉันมีลูกแต่ไม่มีต่างหูแล้วจะมี รู้เอาไว้ทำไม
น่าเกลียดพี่
น่าเกลียดยังไงอะ
เป็นผู้หญิงพูดอย่างนั้นได้ยังไงอะ
ก็รูหูเนี่ยพี่เจาะเอาไว้อะ
พี่บอกว่ารูหูก็รูหูสิพี่ไปพูดคำแรกคำเดียวเป็นผู้หญิงพูดอย่างนี้ก็น่าเกลียด
สมัยเนี้ยพูดยาวนะโอ้ยพอดีปะทะกันเนี่ยไปไหนมาพอจะบอกเสร็จก็บรรดุก็เดินไปนู่นแล้วเดี๋ยวเนี้ยเขาพูดกันสั้นๆ
พี่จ๋าตั้งแต่ที่พ่อแม่เขามาจากเราไปเราก็มีกันอยู่สองคนพี่น้องสมบัติพัสถานอะไรก็ไม่มีมีเพียงอาชีพทำไร่ไถนาที่คอยดูแลเลี้ยงดูเราจนเติบโตมาได้ถึงทุกวันนี้
ก็นั่นน่ะสิพี่นะเบื่อเบื่อไม่อยากทำไร่ทำนาเลยเออเดี๋ยวโปตูมพี่ไปตลาดมาเห็นเขาลือกันนะ
ทำไมอะ จ๋า ว่า
ว่ามีกองค่ายมาตั้งอยู่ข้างๆบ้านเราน่ะ
จริงเหรอ
ชื่อว่าแม่ทัพอะไร
ใช่ศรีสุชาติไหมพี่
นั่นแหละนั่นแหละ
ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกัน
ได้ยินเหมือนกันเลยเหรอ
เห็นเขาลือกันว่า แม่ทัพศรีสุชาติอะหล่อมากเลยนะ
พี่ก็ได้ยินอย่างนั้นแหละพี่เลยซื้อกับข้าวมาเยอะแยะเลยมาทำกับข้าวตั้งแต่เช้าแล้วแหละ
แหม นี่ฉันไม่ทันพี่ใช่ไหมเนี่ย
ใจตรงกันไหมล่ะ
ตรงกันเลย
งั้นวันนี้เราเอากับข้าวกับปลาไปที่กองค่ายกันดีกว่า
มันจะไม่น่าเกลียดเหรอพี่เราเป็นผู้หญิงนะ
โอ๊ยไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดถ้าเรามัวน่าเกลียดป่านนี้เราก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ฮะ
ไม่สู่โลกกว้างเขาสักที
จ้าถ้าอย่างนั้นนะเอาเป็นว่าเอาสำรับอาหารกับข้าวเนี่ยไปให้เขาในฐานะที่เขามาตั้งกองค่ายดูแลคนในหมู่บ้านเรา
ใช่แหมอย่าคิดเป็นอย่างนั้นสิเราน่ะมีน้ำใจเราเป็นคนไทยเหมือนกันใช่ไหมล่ะแล้วเมื่อเขาตกยากมาเราต้องไปช่วยไปดูไปแลเมื่อเรามีเหลือกินเหลือใช้แล้วพี่ไปเก็บกับข้าวกันนะ
จ้า จ้าพี่ไปจัดเตรียมเลยเออ สองพี่น้องเออ เล่งคราใคร เง ยพี่บัวตูมอย่าช้าใหญ่ เออ
ไปเถอะกับข้าวจะเย็นหมดแล้ว
เอยไปด้วยกัน
ไปวันนี้พี่ทำสุดฝีมือเลยไปเถอะ
ไปจ้าพี่
เร็ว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 เลยรีบไป
พี่นั่นแหละช้า
เดี๋ยวจะค่ำซะก่อนกลับมาเดี๋ยวไม่
บัวตูม
อ้าวพี่ภัย
เจออีกแล้ว
โอ้โห
ทำไมอะ
ไม่อยากเจอก็ต้องเจอเนี่ยอยากเห็นพวก
ทำไม
อ้าว
ทหารภายในเมืองเห็นแต่คนบ้านเดียวกันนะเบื่อจะตายอยู่แล้วเนี่ย
จะเบื่อทำไมเล่าพี่ภัยนะไม่ใช่คนอื่นสักหน่อย
โอ้ก็ไม่น่าเบื่อ
พี่ภัยจ๋า
เออบัวตูมพี่
ไปไหนมาเนี่ยแต่งตัวซะหล่อเชียว
เออพี่ไม่ได้ไปไหนพี่จะมาหาบัวตูมนี่แหละ
พี่มาหาฉันมีธุระอะไรอย่านานนะต้องบอก
เออคือว่า ไม่นานไม่นานไม่นาน
เพราะบัวตูมมีธุระจริงๆจ้ะ
เออคือว่า พี่มีความในใจจะมาบอก
ทำไมเหรอความในใจของพี่คืออะไร
เออคือว่า คือว่าพี่
คืออะไร
รักบัวตูมจ้ะ
อ้าว
โอ้
มันแปลกยังไงเนี่ย
ดูสิ มันแปลกไหมคนบ้านเดียวกันก็ต้องรักกันเป็นของธรรมดา
อ้าว ไม่ได้รักแบบพี่แบบน้อง
อ้าว
รักแบบคบกันเป็นแฟน
พี่ภัย
ทำไมบัวตูม
จริงๆแล้วเนี่ย พี่ภัยก็เป็นผู้ชายดีคนหนึ่งนะที่บัวตูมรู้จักมา แต่ว่าพูดกันตรงๆนะเราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะ ฉันรักพี่เหมือนพี่ชาย พอมาตอนนี้พี่จะมาคิดกับฉันฉันชู้สาวเหมือนฉันยังปรับตัวเองไม่ทันนะพี่ เอาเป็นว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งบัวตูมมีความรู้สึกดีๆกับพี่ ฉันชู้สาว บัวตูมจะบอกพี่เป็นคนแรกเลยนะจ๊ะ
จริงๆนะบัวตูม
จ้ะ
ชัยโย
ไปแล้วป่ะพี่
ชัยโย
ถ้าบัวตูมไม่บอกรอบัวบานนะ
ชัยโย สวยๆอย่างนี้ ถ้าใครไม่ลง คนนั้นก็คง ตาบอด หากไม่ได้กอด ก็คงจะเกิดจริงไหมเล่าเอิง ดังว่า ถ้าเหมือนนางฟ้า ทลาลม เข้ามา ถล่ม อุราง บัวตูม ไว้พี่มาหาใหม่นะบัวตูม
นี่ก็หลายวันผ่านไปผมยังไม่ไหวคุณคิด จะหลับสักหน่อย ก็ไม่ค่อยสนิท ได้แต่คิด ผมคืน
ผมคิดจะฆ่า มันยกขยง ผมคิดจะฆ่า มันยกขยง มิให้อยู่ยง ยั่งยืน
น้องพี่
ว่าไงพี่
ดูสิ เราเป็นถึงทหารภายในเมืองไอ้ศรีสุชาติกลับให้เราเป็นถึงปลัดทัพ
ดูสิพี่เราสองคนเนี่ยต้องมานั่งเฝ้าอยู่หน้าค่าย
กองค่ายก็ไม่มีอะไรเลยสุดแสนที่จะเบื่อ
ผมโคตรเบื่อเลย
เบื่อ ไม่รู้จะทำอะไรดี
ผู้หญิงผู้หญิงก็ไม่มีมาให้เราดูสักคน
ใช่ เฮ้ยเครียดเครียด
เกิดมา ไม่เคยเห็นขาขาวเลย
ไปเร็ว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 เข้าเร็วๆเลย
อยากแอบไปเที่ยวได้ไหมพี่
เนี่ยเดินทางมาตั้งนานเลยถ้าไม่เจออุปสรรคขวางหน้าป่านนี้เจอแล้วนะเนี่ย
ไปเที่ยวไหนแล้ว
พี่ชอบเจ้าอารมณ์รู้ตัวบ้างไหม
อ้าวอยากเจอทหารน่ะ
นิดๆหน่อยๆก็ต้องโมโหอ่ะ ไป
เพราะ
พี่
เถอะนะ
ว่าทหารรูปร่างหน้าตาหล่อๆทั้งนั้นเลยไปดูกัน
แหม
น้องสาว
อะไรอ่ะ
สวยซะด้วย
จริงเหรอ
ขอโทษเธอจ้ะ
ไม่ใช่มึง
เอ้าแล้วชมใครล่ะ
ชมคนนี้
พี่สงสัยจะมากับแม่
แม่เหรอเนี่ย
แม่ที่ไหน
อ้าวไม่ใช่แม่เหรอ
อันเนี้ยพี่อันเนี้ยน้อง
อันนี้น้องเหรอ
เออน้องคนสุดท้องเลย
เธออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ๋อ
อายุ แปด
ฮะ
สิบแปด
ฝากธนาคารกี่ปี
สามสิบปีมั้ง
น้องสาว กำลังจะไปไหนจ๊ะเนี่ยฮะ
คือว่าฉันต้องการอยากจะมาพบ เอ่อแม่ทัพศรีสุชาตินะจ๊ะ
ศรีสุชาติ
รู้จักมา
คนที่เราเกลียดเลย
มาอีศรีสุชาติอีกแล้ว
ศัตรูหัวใจพวกเรา
น้อง มากองค่ายแห่งนี้มาหาศรีสุชาติอย่างนั้นเหรอ
จ๊ะ จ๊ะ
พี่จะบอกให้ศรีสุชาติมันไม่อยู่หรอก
อ๋อ
เอ้าเหลือแต่พี่สองคนก๊อปไม้
โอ้โห
โอ้ก๊อปไม้ ก๊อปไม้หรือไม้ก๊อป
ก๊อปไม้เลยเลย
เมื่อศรีสุชาติไม่อยู่เราก็กลับกันเถอะ
งั้นงั้นฝากอาหารคือว่าฉันสองคนพี่น้องเนี่ยตั้งใจจะทำอาหารมาต้อนรับแม่ทัพศรีสุชาตินะจ๊ะงั้นขอฝากให้แม่ทัพศรีสุชาติหน่อยนะจ๊ะ
อ๋อ ได้จ้า
อุ๊ย
ทางไม่ดีเลย
มีพี
หอมไหมพี่หอมไหม
่
บอกตามตรงเลย
ระวังตัวนะ
จ้ะ
อาหารน่ะฉันไม่ต้องการจะกินหรอก แต่พี่อยากจะกินน้องอาจจะได้ไหม
พูดจาน่าเกลียด
ทำไม
ให้เกียรติผู้หญิงมากนะคะคุณ
ฉันบอกตามตรงฉันเห็นเธอครั้งแรกฉันก็นึกรักเธอซะแล้วฉันอยากได้เธอมาเป็นเมียฉัน ฉันบอกว่ารักเธอไม่รับรักแถมยามพูดหยาบเหยียดหยาม
โอ๊ยพี่
มาเป็นของพวกเราซะแม่นาง
ปล่อยน้องสาวฉันไปเถ่อะ
โอ้แม น้องสาว
แม่ผีตานี
เอาชีวิตแทน
คนงาม มาเจอดาวร้ายจอมบี้
มาเป็นเมียพี่
ถึงใครว่าชั่ว
ตัวให้ดีนะ
ก็ช่าง
โอ๊ย
จะปามให้หน้าตั้งเหงื่อแตก
แม่นะ
จะเอายาแพรกเป็นพื้นผม
โอ๊ย
เอาฟ้าเอาลมเป็นมูลี จะแบจะกำ พี่จะปั๊มให้กิ้ง
เฮ้ย
ไม่รู้จะหลบไปไหนแล้ว
พี่หวังจะอิงอกแอบ
ไอ้
จะปั๊มแบบสาย
ไอ้
ระวังนะ
ฟ้าแรบ
โอ๊ย
มันไปแต่อดตอยาก
มัน
เตียงยังว่าง
มาจากไหนเนี่ย
ถึงจะแซบ อีหลี หากรู้ลดลักแล้วน้องจะทำหน้าเลอ
มาหาพี่น้อง
มาบอกว่าเธอปั๊มท
หยาบคาย
มาดิ
ี
เอาให้อยู่หมัดนะพี่คนหลังผมจอง
เอาคนนี้ไปนะ
เดี๋ยวผมเอาไว้บูชา
โอเค
ปากดีเหลือเกินมึงอะ
แม่ช่าง ปากพ้อย ถอยไปดีกว่า มาเอ่ยว่าจากระแส คิดจะดูถูก เพศแม่ นิสัยโอ๊ยช่างแย
นี่มือไวจริ่งๆ
เหลือที่ อย่ามา เย้ายวนกวนใจ อยากตบ ผู้ชายปากดี
โอ้ยพี่
ตบเลยปั๊มเลย
จัดการ
อะไรอะไร
ป้ามานี่
อะไร
ขอข่มขืนป้าหน่อยเถอะ
อย่านะ ไปด้วย พี่พี่บัวบานพี่บัวบาน
ป้า หนีไปไหน
ช่วยด้วย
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 ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
ช่วยด้วย
มานี่
ช่วยด้วย
เสือฟ้าสิงห์ดำ
ไอ้หมาหัวใจมาอีกแล้วพี่
ช่วยสาวด้วย
ให้หยุดยับยั้งฟังขยายบอกเจ้าให้ใจเย็นเย็น เมื่อยามที่เห็น
เอาไงพี่
เฮหัน สร้างเหตุการณ์เลวร้าย วัวควายในคอก ระวังไว้นะครับ วัวควายในคอก ระวังกันไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะไปขับ ปั้มควาย
โอ้โหควายมันก็ไม่เว้นเนาะ
เสียเกียรติทหารหาร
พระเอกพูดมากช่างไม่อายปากหาว่าเราเล่นดากควายดอน ไม่รู้หรือไร
มันร้อนตัวแล้ว
ของควายมันร้อนไม่อยากร่วมนอนเนื้อแนงนายเรื่องวัวเรื่องควายเราไม่เคยมาก่อนเรื่องวัวเรื่องควายเราไม่เคยมาก่อน ของควายมันร้อนออกจีตาย
ท่านรู้ได้ยังไง
รู้ได้ไงว่าควายมันร้อน
น้องกูบอก
ไอ้นี่นี่เผลอเดี๋ยวเดียวเล่นควายเขาแล้ว
พี่ก็เอาความจริงไปพูดหมด
เสือฟ้า
จัดการมันสิ
สิงห์ดำ
ว่ายังไงท่านแม่ทัพ
เจ้าเป็นนายทหาร อยู่ใต้ การบังคับบัญชาของข้าศรีสุชาติและเหตุไฉน ท่านทั้งสอง จึงไล่ปั้มนางผู้นี้มา
ใช่
รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเสื่อมเสียทั้งเกียรติยศของข้าศรีสุชาติที่สร้างสมเพราะฉะนั้นหากว่าเจ้าเป็นชาติเชื้อเชิงชายแล้วก็ เจ้าทั้งสอง ไปขอโทษผู้หญิงบัดเดี๋ยวนี้
ไปเดี๋ยวนี้
สินธุชาติ เราเป็นชายชาติทหาร จะให้ไปขอโทษผู้หญิงเหรอ Impossible เป็นไปไม่ได้เราไม่ขอโทษ
หยุดนะ
ทำไม
จะไปไม่ไปขอโทษ
กล้าขัดคำสั่งข้าเหรอจัดการมันเดี๋ยวนี้ มาลากตัวมาขอโทษ
มีอะไรไอ้เปรตวัสุทัศน์
กูย่อลงก็ได้
เออ
ไปขอโทษเขา
กูไม่ขอโทษ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นะจะไปไม่ไป
ไม่ไป
จริงเหรอ
จริงสิ
แน่เหรอ
แน่สิ
งั้นพี่ไป
จะไปที่ไหนพี่
อย่ามาไล่เขาสิ
เอาไปเดี๋ยวกูถีบสักที
ท่านแม่ทัพสงสัยจะโดนส้นตีนเขาแล้วล่ะ
เจ็บไหม
เจ็บ
ดีใจด้วย
แม่ทัพ
ว่ายังไง
เราสองคนอยู่ในเมืองก็มียศถาบรรดาศักดิ์ดีอยู่แล้วแต่ท่านกับเรา
ดูมันแอค
เอาเราสองคนมาเป็นประหลัดทัพบอกไว้เลยเราสองคนไม่พอใจ
ฮะ
ให้เราไปขอโทษเราก็คงจะทำไม่ได้ใช่ไหมพี่รักนอนอพี่นอ
โอ้โห เหมาะสมกันจริงๆ
เข้ากันกึบเลยนะ เสียแรงที่รักและไว้ใจให้เป็นทหารของข้าศรีสุชาติ ขอโทษหรือไม่ขอโทษ
ไม่ขอโทษ
ถ้าหากไม่ขอโทษ เจ้าทั้งสองคนไม่ต้องมาคุยกับข้าศรีสุชาติวันนี้ไปพ้นหน้าข้า
ศรีสุธา
ไป
ไปกล้าไล่กูอย่างนั้นเหรอ จำคำกูไว้นะ อย่าทำตัวเด่นจะเป็นภัย คงไม่มีใครอยากเห็นมึงเด่นเกิน ทีเองกูไม่ว่าแต่ทีข้ามึงอย่าไว้
เสือฟ้า
มึงจำกันไว้ดีนะ
สิงห์ดำ
อย่ามาชี้หน้า
เฮ้ย
กูไม่ชอบคนชี้หน้า
อย่ามาจับนิ้ว
กูบอกก็กูบอกว่าอย่าชี้หน้า
ยัง จำกันไว้ให้ดีนะ ทีมึงกูไม่ว่าทีข้ากูอย่าโวยทุย
โห มันขุยน้ำลายด้วย
ไม่นึกเลย ชายชาติทหารหาร ผู้ที่ต้องจงรักภักดี ในแผ่นดิน กับสร้างเรื่อง อื้อฉาวให้เสื่อมเสียถึงข้าศรีสุชาติซึ่งเป็นแม่ทัพของมัน เพราะฉะนั้นมันไม่ขอโทษจำเป็นสิ่งนักที่ข้าศรีสุชาติจะต้องขอโทษแทน บุรุษ
อะไรหรือแม่
ผู้หญิงทั้งสองอยู่ไหน
อยู่นี่
ฮะ
เป็นไงตะลึงอึ้งกิมกี่เลยไหมล่ะ โอ้โหดูอีนุ่นอายม้วนอีกแล้ว
ก็มองฉัน
แม่นาง แม่นางที่งามเหมือนนางอัปสร เจ้านามใดกัน
เออ ฉันมีชื่อว่าบัวตูมจ้ะ
บัวตูม
ไม่ทราบว่าผู้มีพระคุณคนนี้คุณมีชื่อว่าอะไรล่ะจ๊ะ
บุรุษหนุ่มสุดเท่
โอ้สุดเท่ด้วย
เท่ด้วย
สุดเท่โอ้โห
ที่ยืนอยู่หน้าเจ้าข้าให้นามว่าแม่ทัพศรีสุชาติ
ชื่ออะไรจ๊ะ
แม่ทัพศรีสุชาติ
แม่ทัพศรีสุชาติ
เป็นไง
เฮ้ย
อึ้ง
ตูม
หุยแฟนคลับ
นี่
โอ้โหรูปร่างหล่อจริงๆด้วย
แฟนคลับแม่ทัพ
หล่อจริงๆอย่างที่เขาบ้
โอ มา
ตูม
อกเลยอ่ะ
แป๊บเดียวมีแม่ทัพเป็นแฟนคลับซะแล้ว
เราน่ะเป็นผู้หญิง ต้องสำรวมมารยาทหน่อยเขาช่วยเราเข้าไว้ใช่ไหม
เหรอ จ้ะ
เราต้องขอบคุณเขาทำตัว อ่อนน้อมเอาเขาไว้ทำเป็นไหม
ไม่เป็นนะสิ
เดี๋ยวดูตัวอย่างพี่นะ
พี่อาบน้ำร้อนมาก่อนทำให้
มีตัวอย่างด้วย
พี่อาบน้ำร้อนมาก่อนเลยดูให้ดีนะไปถึงแล้วต้องค่อยๆเดินเข้าไป
ดูหน่อย อ่ะอ่ะ
โอ้โห
เออเดินเดินเดินเข้าไป
ดูสิ
อุ้ย ขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้โหตรงเป๊ะเลยนะ
จริงๆไม่ใช่สีสุชาติเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแม่นาง
สีสุชั่วไง
อืมใช่ที่ไหนล่ะสี
ชื่ออะไรอะ
สีสุจุก
สุจก
อือหือ
โอ้มีสีด้วย
เอาเอาตามแม่ทัพเดี๋ยวก่อนฉันมีชื่อว่าจุกหรือเรียกสั้นๆว่าไอ้จุกแม่นางมีชื่อว่าอะไร
ฉันน่ะเหรอมีชื่อบัวบานถ้าเรียกสั้นๆก็เรียกว่าอีบาน
โอ้สั้นยิ่งกว่ากูอีก เอาเป็นว่าแม่นางจ๋า
ทำไมจ๊ะ
พอฉันเจอแม่นางปุ๊บรู้สึกถูกใจถูกใจ
จริงๆเหรอ
อ๋อจริงๆอ่าฮะ
ถูกใจจริงๆอะ แล้วทำไงอะ
คือว่า นานๆทีนะแม่นางเคยเห็นไข่บ้างไหม
ไข่อะไร
ไข่มด
โอ้ยไข่มดเห็นจนเบื่อ
อ้าวเห็นแล้ว งั้น
เออ
ไข่เป็ด
โอ้ยไข่เป็ดไปตามตลาดเยอะแยะ
ไข่ไก่
โอ้ยไข่ไก่ยิ่งแล้วใหญ่เยอะใหญ่เลยแล้วแพงด้วยตอนเนี้ย
เอ้าแล้วจะดูไข่อะไรอ่ะ
เออถามอยากดูไข่อะไรไง
เออ
ไม่กล้าพูดหรอกอยากดูไข่พี่อะ
ถ้าอยากดูไข่พี่ตามพี่มา
ไปไหนอะ
เดี๋ยวพี่ไปฟักไข่ก่อน
หลังพุ่มไม้นี่มา
หลังพุ่มไม้เลยจ้า
ไปจ้า เดี๋ยวพี่มานะ
เลือกพุ่มให้เหมาะนะ